สวัสดีครับผมผมกอล์ฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์พระรามสอง ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรามา พบกันต่อนะครับ เป็นคลิปที่สอง นะครับของวันนี้นะนะครับ ตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อ New Toyota Yaris นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดเลย นะครับ เป็นล้อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ativ ตัวใหม่เลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าขึ้นไปบนโชว์รูมของ Toyota ไปใน ดูนะครับ ในส่วนของที่เป็นรถ Toyota Yaris เนี่ยจะเห็นล้อตัวนี้ มาคู่กับรถเลย นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก นะครับ ลูกค้าท่านใดออกรถที่เป็นรุ่นล้อกระทะนะครับ สามารถมาเปลี่ยนล้อตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับ ล้อกับยางขนาดเท่ากัน นะครับ หมายถึงว่าล้อที่ติดของท่านอยู่ที่เป็นล้อกระทะพร้อมยางเนี่ยขนาดเท่ากับล้อแม็กเพราะนั้นเปลี่ยนแต่ล้ออย่างเดียวได้ ใช้ยางเดิมได้เลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนังล้อกันนะนะครับ มาดูหนังล้อกัน นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับ จะมีคำว่าโตโยต้า นะครับโตโยต้านะ นะครับ แล้วก็เป็นขอบสิบห้านะครับ ตัวนี้จะกว้างประมาณห้านิ้วครึ่งอยู่นะอ่านี่นะครับ กว้างห้านิ้วครึ่ง นะครับ ขอบสิบห้า ห้านิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตสี่สิบห้า เห็นไหมครับ เขามีเครื่องหมายบวกด้วย แต่ถ้าไม่มีเครื่องหมายบวกก็รู้ไว้ได้เลยนะครับ ว่ามันก็คือบวกสี่สิบห้าแหละ มันจำนวนเต็มบวก นะครับ อันนี้เขาใส่ไว้ให้ ล้อนะครับ ตีตาไทยแลนด์ก็คือล้อผลิตบ้านเรา นะครับ Made in Thailand นะ นะครับผม อ่า นะครับ ล้อแท้นะใหม่ๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนได้ ผมว่ามันสวยนะ นะครับ ผมดูข่าวนะครับใน Facebook เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ไม่แน่ใจเป็นข่าวจริงหรือเปล่านะนะครับโตโยต้าแจ้งแล้วนะครับ ยุติการผลิตนะครับรถโตโยต้าวีออสในบ้านเรา พูดง่ายๆก็คือจะทำเฉพาะรถห้าประตูที่เป็นยาริสนะครับ อย่างเดียวแล้วนะครับ ยังไงก็พี่ๆที่ขับรถวีออสอยู่ นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ยังมีล้อใหม่ๆให้ใส่เช่นล้อตัวนี้ นะครับ มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ราคาไม่ไม่แพง นะครับ มีล้อกระยางให้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับ สนใจสอบถามมาได้นะ หน้าร้านเราก็เป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับ พอดีวันนี้เป็นวันชดเชยนะครับ ก็หยุดเร็วหน่อยนะครับ ปกติเราจะปิดร้านประมาณหกโมงเย็นวันนี้ก็เริ่มประมาณห้าโมงนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ยังไงสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะ ร้านเราเปิดบริการปกติทุกวันนะครับ ก็คือเก้าโมงเช้า นะครับ หรือเก้านาฬิกาถึงหกโมงเย็นหรือสิบแปดนาฬิกาทุกวันนะครับ ยกเว้นวันพุธ วันพุธร้านเราจะปิด แต่ถ้าฉุกเฉินมาวันพุธได้ แล้วก็เฉพาะวันอาทิตย์ร้านเราจะปิดเร็วหน่อยนะครับ ที่สี่โมงเย็น หรือสิบหกนาฬิกา นะครับ ถ้าไม่ชัวร์เรื่องเวลาโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากล้อตัวนี้ไว้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ